โอเคค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Yuri Yuri Channel นะคะ กลับมาเจอกันกับเกม ROMA เหมือนเดิมอีกแล้ว พุกทุนมาที่หนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เล่นได้ เมื่อก่อนก็ถอนออกไปใช้แล้ว กลับมาอีกก็หนึ่งร้อยบาทอีกแล้วค่ะ ไป โอ้โหสวย มาอีก อืมเปิดมาดีมาก ยังไง โอ้โหโล โอ้โห สวย เข้า ฟรีสปิน เลยเหรอ เข้าไหมเนี่ย นี่ อะไรกันครับเนี่ย เปิดมาก็เข้า ฟรีสปิน เลย ดูทรงแล้ว ยูริจะเหมาะกับทุนหนึ่งร้อยบาทเนาะ โอเคไปต่อ นี่ ก็ตอนนี้ก็เล่น ช่วงเวลา หกโมงนะคะ ช่วงใกล้จะค่ำแล้ว โอ้โห แจกันห้าแถว อย่างสวยอ่ะ โอ้โห ดอกนี้ อือหือคือหมดหน้ากระดาน เฮ้ย ยังไง แถมอีก อือทุนหนึ่งร้อยก็เอาเรื่องอยู่นะ ว่าไปว่าไป บิ๊กวินมาจ้า ร้อยสามสิบห้าบาท นะไม่ ตอนนี้ก็เล่นเวลาประมาณหกโมงนะคะ ช่วงนี้ก็ ดุดันเหมือนกันนะเนี่ย เอาเรื่องเหมือนกันนะ ว่าบาปไป หกโมงก็แตกดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห แจกันดอกนี้สวยมาก โอ้โห องุ่นแถมไหม ไม่แถม โอ้สวยมาก เกือบหมดหน้ากระดานอะ แถมองุ่นอีก โอ้โห เบ็ดสิบสามจุดห้านี่ เอาเรื่องอยู่นะ เอาจริงๆมันก็อยู่ที่ช่วงเวลาและก็จังหวะของเกมด้วยเนาะ มันอยู่ที่อะไรหลายๆอย่างมันแบบมันลงตัวแล้ว มันจะมาเองอะ ถ้าช่วงเวลาที่มันไม่ลงตัวมันไม่เหมาะเรา ต่อให้เราเล่นยังไง เบ็ดหนักแค่ไหนมันก็ไม่มา โอ้มันอยู่ที่ดวงด้วยอะพูดตรงๆ โอเค แจกันมา ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ยูริทำคลิปต่อไปนะคะ เข้าฟรีสปินรอบสองแล้ว จะได้ไหมดอกนี้ นี่ โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ยังไง โล โอเคค่ะ เจอกัน สวย โอเค ได้อยู่ ได้มาที่ หกสิบเจ็ด บาท ลงเกือบทุกดอกเลยนะ ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงเย็นนะคะ หกโมงเย็นใกล้จะค่ำแล้ว ก็ต่อไปยูริก็จะเปลี่ยนช่วงเวลาเล่นไปเรื่อยๆนะ ถ้าช่วงเวลาไหนเล่นไม่ได้ยูริก็จะจำไว้แล้วก็ วันหลังก็เอาไปเล่นเวลาใหม่ เผื่อว่าเขาจับทางเราได้ไงอย่างเงี้ย คิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็ลองเปลี่ยน มาเนี่ยก็ก็แตกให้อยู่นะ ก็ได้อยู่อะ นี่ วันนี้แบบดูทรง สวยนะ นี่ ก็แบบเล่นไปสนุกนะ แบบว่ามัน ได้กับทุกดอกอะได้น้อยได้เยอะก็ก็ถือว่าได้อะ ได้อยู่อะไรอย่างนี้ โอเค โอ้องุ่นห้าแถว หกสิบบาท นี่ โอเค โอเค โลอีก โอเค กำไรมาสี่ร้อยแล้วนะ ชัวร์โอ้โห โลมาลูกรัก จะลงทุกดอกอย่างนี้เลยเหรอ เจอกันมาอีก โอ้โห มันอะไรกันครับเนี่ยวันนี้ บิ๊กวินมาอีกแล้ว ได้มาสี่ฟรีสปินนะคะ ไปไปไป นี่สวยอ่ะ โอเค นี่ องุ่นว่าไง นี่ โลโอ้โห ดอกนี้สวยจัด ไม่ผิดหวังเลย ไม่เสียเที่ยวที่เข้ามาเล่นที่ตัดสินใจมาเล่นรอบนี้นะ โอเคค่ะ ได้มาที่เจ็ดร้อยห้าสิบสามบาทนะก็โอ้โห เจ็ดเท่าอะ ก็จะขอลากันไปเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ